วารันตีศูนย์ toyota ยังเหลืออยู่กับเลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวสภาพสวยๆเลย ใครหารถไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คันนี้สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลย ราคาค่าตัวเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลย คันนี้นะคะได้พวงมาลัย multifunction ด้วยเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ แล้วก็เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐ เพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน วารันตีศูนย์ toyota เนี่ยยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ กับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ สองแสน เลยนะคะ คันนี้นะสวยมากลูกค้าขาฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหานัทได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครสนใจนะบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าไมล์แค่ สองหมื่นกิโลรถมือเดียว สภาพสวยมากนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบออปชั่นก็ถือว่าได้มาเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะลูกค้าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย สองขอไข่ยอยักษ์ สามเจ็ดหกเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะโคมไฟขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะลูกค้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด โลลิตรได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมือเดียวด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ ลูกค้าตัวล้อได้เป็นล้อกระทะนะคะ สเปคเดิมโรงงานคันนี้จะได้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ยางขอบ สิบห้า นิ้วกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้ารถมือเดียวไมล์ สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะ วารันตีศูนย์ toyota ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเขารับประกัน ห้า ปี แสนห้าหมื่น โลแล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนนะคะ นี้ก็วารันตียังเหลือๆอยู่ด้วยนะคะ กระจกเนี่ยเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ ไฟหน้าเปิดออโต้ได้ แล้วก็ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะ ลูกค้า เลขไมล์แค่สองแสนอ่าสองหมื่นสองพันโลนะลูกค้า ไมล์สองหมื่นสองพันโลนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอไม่มีตำหนิเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานกันง่ายๆเลยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดี เบาะเดิมโรงงานไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนหัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองได้รถปีใหม่สภาพสวยๆ สภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายนะ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เบาะหลังพับได้นะคะ เพราะว่าเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะคะคันนี้พื้นที่ใส่เก็บเก็บสัมภาระเนี่ยเยอะแน่นอนนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ลูกค้าใครสนใจก็ติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะป้ายทะเบียนนี้เลย สอง ขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดหกเจ็ด กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เบาะแถวหลังพับได้นะคะ ลูกค้าเบาะหลังพับได้เขาจะมีตัวดันพับเบาะด้านข้างนะลูกค้าดันแล้วก็พับได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ แล้วก็ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตด้านท้าย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะจะเป็นชุดซ่อมยางแทนอุปกรณ์ครบนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีการันตีให้เลยนะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวสีไข่ไก่นะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมทั้งคันนะ เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอนนะ รถมือเดียวนะคะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลย ไมล์แค่ ส หมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าวารันตีศูนย์ยังเหลือๆอยู่นะ ราคาค่าตัวไม่แรงด้วยนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ เงินเดือน หมื่นสี่พัน ขึ้นไปเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ หลักๆเลยนะคะ ใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ หรือลูกค้าที่มีประวัติผ่อนบัตรเครดิตมาเกิน หนึ่ง ปีนะ ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวสามารถออกรถได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็ติดต่อหาณัฐโดยตรงได้ตามเบอร์โทรหน้าจอ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขทางตรง รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ตรงปี เช็คประวัติศูนย์ได้ไม่มีชนหนักแน่นอนหัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้าน ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าการสึกหรอเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆสภาพน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว สภาพสวยพร้อมใช้ ภาษีหมดอีกทีกุมภาปี หกเก้านู่นเลยนะคะลูกค้ากระจกเดิมทุกบานนะ โลโก้ toyota มีติดอยู่ครบกุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ วารันตีศูนย์เหลือๆอยู่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เก้าสิบสอง แรงม้า เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลย ลูกค้าขาหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดครบทุกตำแหน่งนะคะ ตัวคานเนี่ยตรงๆเลยลูกค้าขาไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ คานด้านหน้านะคะ เดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ถ้าตรวจสอบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยตรงปกคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ คันนี้แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะ สภาพน้องๆป้ายแดงวารันตีศูนย์ toyota ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน โล รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ YARIS หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคาค่าตัวเพียง สามแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะรายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะใครสนใจติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมาแอดไลน์มาได้ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ